เชฟส่งแจ๊ะแจ๊ะแอ้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อครับ
รสชาติแบบบ้านๆครับ ก่อนสิกินก็ต้องมาเช็กทรงผมก่อนครับพี่น้อง
ป้าแล้วยัง ผมหิวแล้ว รอแป๊บเด้อบักหล่า อ่ะ เอาไปแดก ผักอย่ากินหลายเด้อ
หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวมาม่า หมูแดง ลูกชิ้นปลา ยั่วๆครับ เสร็จแล้วก็เติมเครื่องปรุงตามใจพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวาน ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผู้ใดมักเค็มก็หยอดน้ำปลาหลายๆเด้อพี่น้อง ส่วนเชฟส่งมากินบักพริกที่ว่าเขาหั่นใส่น้ำส้ม เพราะว่ามันจะเพิ่มตอนรับรสและความส้มเผ็ดไปในตัว ร้านนี้บ่จำกัดผักครับ สามารถใส่ได้หลายส่ำใดก็แล้วแต่ จานละสี่สิบบาทเองครับพี่น้อง ร้านนี้อยู่แถวแฟลตดินแดงครับ บรรยากาศร่มรื่น ลมเย็นว่อยๆเลยครับ มาพี่น้องปรุงเสร็จแล้วก็สิหน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มาเชฟส่งสิพาพี่น้องสวบแล้วเด้อบัดนี้ บอกเลยครับร้านนี้แซ่บอีหลีครับ น้ำซุปเข้มข้น มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงครับพี่น้อง
ฮ้วยฮ้วย ถั่วงอกมันบ่อยากเข้าปาก เข้าเถอะแหมบักหำ เข้า เข้าไป เออ
บรรยากาศดีคักครับ ได้ยินฮอดเสียงไก่ขัน นี่ครับคือขาดบ่ได้ครับ หัวไชเท้าอ่อนอ่อนครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวส่วนมากผมสิมักขอหัวไชเท้าหลายหลาย แต่ป้าเพิ่นบอกว่า
มึงจ่งไว้ผู้อื่นแดกนำแหน่หัวไชเท้า บ่แม่นแดกผู้เดียว
ตามนั้นครับป้า
มาครับพี่น้อง คำนี้ยั่วยั่วครับ
บักหำ มึงคือซดดังแท้
มันเป็นฟีลลิ่งในการกินครับป้า
แม่นติหำ
ป้าเลี้ยงนกไว้ติครับ มันสิขี้ใส่หัวผมบ่ครับ
ป้าสิรู้ติว่ามันสิขี้ตอนใด ถ้ามันปวดตอนใดก็ตอนนั้นล่ะบักหล้า
แม่นติครับป้า
แดกแดกไป อย่าเว้ามาก
หมอนี่มาอีกแล้ว บักหำ อย่าเว้ากวนตีนป้าหลายเด้อ หลอยหลังมึงเดะ ครับพ่อใหญ่ นี่ครับพี่น้อง มะระกินกับก๋วยเตี๋ยวอิหยังก็ได้ครับ เข้ากันแซ่บอีหลีเด้อครับ นี่แหละครับ หัวไชเท้าชิ้นสุดท้าย เก็บไว้ตบท้าย ซวบเข้าไปครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ แล้วก็ซดน้ำตามไปอีกสองสามคำ เกลี้ยงตับ เชฟส่งพาพี่น้องมากินแค่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟส่งแหน่เด้อครับ